สวัสดีครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่สวนโนนหอมสุขใจนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ หลังจากชำปุยเซียนเสร็จก็ หลังจากทำคลิปชำปุยเซียนเสร็จก็ มา บังเอิญมาเห็นฝัก ของต้น เศรษฐีก้านทองนะครับ มันมันเริ่มแก่แล้วนะครับ คือสามารถที่จะเก็บเกี่ยวฝักมันไปเพาะชำได้แล้วนะครับ เก็บเกี่ยวเมล็ดมันไปเพาะชำได้แล้วนะครับ มันเมล็ดของมันนั้นมันจะเหมือนกับตัวฝักของมันจะเหมือนกับมะเฟืองนะครับนะฮะ ลูกชายผมชอบเรียกว่ามะเฟืองนะครับ เนี่ยออกฝักเต็มเลยนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของมันนะครับ ตัวนี้ฝักร่วงไปหมดแล้วนะครับ คาดว่าบริเวณนี้ก็จะมีเมล็ดเกิดขึ้นมานะครับ ก็เราง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันสามารถเก็บได้หรือยังครับ แล้วก็แกะดูเมล็ดมันนะครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับใช้มือ แกะดูข้างในมันนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดมันดำๆอย่างนี้ก็ แสดงว่ามันแก่แล้วนะครับ เม็ดเมล็ดมันแก่แล้ว เราก็สามารถเก็บได้นะครับ เศรษฐีก้านทองนะครับ แกะเป็นต้นพันธุ์ที่ผมเก็บไว้นะครับ หลังจาก ส่งขายแล้วก็ ต้องเก็บ เก็บต้นไว้ทำพันธุ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของนะครับ ต้นใหม่ยังมีต้นต้นเล็กๆอยู่ประมาณสัก กระถางสี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็น่าจะมีสักสองต้นนะครับ แต่ฟอร์มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับสามสิบบาท เดี๋ยวส่งให้ครับ ค่าส่งแอดก็สี่สิบบาทประมาณนี้แหละครับ ไหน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 ตอนนี้ร่วงหมดแล้วไม่ได้เก็บเพราะไม่มีเวลาคงจะอยู่ในถุงนี่แหละครับ ก็รอให้มันงอกในถุงไปเลย เนี่ยพวกนี้ร่วงหมดแล้วครับ เอ๊ยยังมีอยู่เลย นี่ยังมีอยู่เลยเราจะดูสักหน่อยว่า มันแก่หรือยัง น่าจะแก่แล้วนะเพราะมันบางอย่างมันร่วงไปหมดแล้ว แก่แล้วครับนี่มีเม็ดดำๆแล้วครับ นี่ครับเม็ดมันดำๆ ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับเม็ดมันยังไม่แข็งเลยครับ ยังเป็นเม็ดอ่อนอยู่นะครับถ้าอย่างนี้มันเก็บไม่ได้นะครับ ถ้ามันแก่แล้วแข็งดำเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ ครับก็คร่าวๆนะครับ วันนี้ แถมๆนะครับ แถมการเก็บเกี่ยวฝักของ เอ่อเจ้าต้นเศรษฐีก้านทองนะครับ มันออกลูกแล้วก็ โทรมๆหน่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องไปบำรุงมันอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านี้ก็คือ เมล็ดของเศรษฐีก้านทองนะครับ ที่เรา ได้ทำการตัดไว้นะครับ เป็นเมล็ดที่แก่แล้วนะครับ นี่เราก็มาร่อนเอาเมล็ดมันนะครับ มาผึ่งมาทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ มันก็จะแตกออกมานะฮะที่เป็นกลีบเหมือนมะเฟืองนะครับ ที่ตอนที่เราเก็บนะครับ มันจะมีกลีบเหมือนมะเฟืองครับ เอ่อมันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ พอมันแห้งแล้วเราก็มาบีบออกครับ มันก็จะแตกออกอย่างนี้ เราก็มาเขย่าออก เพื่อที่จะเอาเมล็ดของมันนะครับ นี่ครับเมล็ดมันจะร่วงลงมา บางอย่างบางอันยังไม่แตกนะครับมันจะแตกก็ไป อย่างนี้ถ้าเราไม่เก็บเราทิ้งไว้มันก็ จะออกตามข้างๆต้นมันนะครับ ที่มีดินนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ค่อยไปร่อนออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเราหอบทิ้งไปอย่างนี้มันอาจจะมีเมล็ดมันตกลงไปด้วยนะครับ งั้นเราไปร่อนใส่ตะแกรงเล็กๆเอาครับ นี่ครับคือ เมล็ดที่เราได้คัดเอาเศษอันนั้นออกหมดแล้วนะครับ เศษฝุ่นออกหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือเมล็ดของเขานะครับ แล้วก็นำเก็บไปเก็บไว้หรือว่าจะเอาไปหว่านต่อก็ได้นะครับ นี่คือเป็นการขยายพันธุ์ทอง เอ้ย เศรษฐีก้านทองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับก็ จบคลิปกันแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกด Subscribe ช่อง YouTube Channel โนนหอมสุขใจ แล้วก็เพจ เอ่อ Channel โนนหอมสุขใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กับพวกเราได้กระทำการ แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ยังไม่คุ้นชินหรือว่ายังไม่รู้ เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ก็เอามาเก็บมาฝากกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ